อ้าวใส่ข้างซ้าย เอาเพชรใส่ข้างขวา เพชรใส่ข้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นว่าวกันนะครับลมดีครับ
เราต้องไม่ได้
อันนี้นะครับตัวนี้เป็นว่าวใหญ่นะครับว่าวใหญ่2 เมตรนะครับสั่งมาจาก Lazada เดี๋ยวให้น้องแข่งประกอบก่อนนะครับ มีอะไรมามั่งเอาน้องเฟสจับ น้องเฟสจับ เอาใส่เหล็กยังไงครับ ใส่เหล็กเอ้ยไม่ใช่ใส่แท่งคาร์บอน เอาใส่ข้างซ้าย เอาเพชรใส่ข้างขวา เพชรใส่ข้างขวา นะครับวันนี้ลมแรงครับ ลมดีลมดีวันนี้พาเด็กๆมาเล่นว่าวกันครับมาดูครับ Lazada
ใส่ได้
มาดูครับสั่งมาในราคา100 กว่าบาทนะครับ อุ้ย เดี๋ยว เอาจับไปก่อนตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จกันแล้วนะครับ
เอาหมดยาง
เราก็ประกอบเสร็จกันแล้วนะครับอ้าวเดี๋ยวเรา เตรียมปล่อยเชือกครับ
เชือกมันเป็นยังไง
อ้าวเดี๋ยว
เดี๋ยวมัน ยิงยาวๆเลย
เตรียมตัวนะครับทั้งแข่งปล่อยเชือก ปล่อยเชือกครับปล่อยเชือกไปยาวๆเลยลมดีวันนี้
ลมดีด้วย
ยาวอีกไหม
อีกลมดี
น้องเฟสกดหัวไว้ก่อนน้องเฟสกดหัวไว้ก่อนนะครับ เรามาดูครับว่าวตัวใหญ่มากครับ ว่าวตัวใหญ่มากเลย มี2ว่าวนะครับ เดี๋ยวเรามาปล่อยนกอินทรีกันก่อนนะครับปล่อยนกอินทรีกันก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ว่าวสามเหลี่ยม อ้าว น้องเฟส เตรียมตัวตั้งว่าว ตั้งว่าว น้องแข่งวิ่งเบาๆปล่อยเลย อย่า เอ้ยขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว อุ้ยขึ้นสูงครับ ขึ้นสูงมากครับขึ้นง่ายมากครับนี่ ไม่มีเอียงเลยครับ
โอ้ลมแรง
อุ้ยแรงลมแรงลมแรง
เบิร์ดหนูต้องผ่านเก็บ
นู่นต้องช่วยกันช่วยกัน
โอ้ โอ้โอ้
ค่อยปล่อย ครับตอนนี้ค่อยๆปล่อยเชือกนะครับโอ้โหขึ้นสูงมากครับ ขึ้นสูงมากนะครับค่อยๆปล่อยเชือกไปแล้ว
พี่บูเราไม่
ขึ้นไปแล้วหนึ่งตัวนะครับต่อไปเดี๋ยวอีกหนึ่งตัวนะครับ เอาละครับขึ้นสูงครับนกอินทรี นะครับขึ้นสูงครับนกอินทรีนูนไกลลิบเลย
บูเราส่วนตัวนู่น
ต่อไปเดี๋ยวเรามาประกอบ
อาบูไป
ว่าวสามเหลี่ยมกันดีกว่าครับ นี่ว่าวสามเหลี่ยม นะครับก็จะประกอบว่าวสามเหลี่ยมกันต่อนะครับ นั่งนั่นเลย
เอาเจออันนี้แล้วเหรอ
ได้ไหม
เราแกะกันครับ
แตะได้
เดี๋ยวพร้อมก่อนพร้อมก่อน
พี่เบิร์ดหนูดูว่าอินซี
ครับผม เอาเฟสเตรียมตัว ตั้ง ปล่อย ไปโอ้ขึ้นดีครับ ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ปล่อยเชือกได้เลย เดินมาเลยเดินมาเลยว่าวขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับ อันนี้คือการปล่อยเชือกครับค่อยๆปล่อยนะ นู่นว่าวขึ้นไปแล้ว
ปล่อยปล่อยค่อยค่อย
สวนตะวันด้วย
ค่อยค่อยได้
ว่าวนกก็อยู่ครับ
ครับเดินอีกแล้วไอ้เฟส
ค่อยๆปล่อย แล้วครับค่อยๆปล่อยแล้วครับ
นี่นี่นี่เออมึงเออนั่นแหละมึงจับ
ว่าวสามเหลี่ยม กับว่าวนก ว่าวสามเหลี่ยมกับว่าวนกครับ วันนี้ลมแดงขึ้นดีด้วยครับ
อ่ะเฟสเดี๋ยวมึงเอาเชือกออกนะเดี๋ยวนี่อันนี้มันขึ้นไปนี่ไง
อันนี้ลมแรงมากค่ะพี่เบิร์ด ใช่ไหม วิ เรียนเหมือนเชือกมันจะขาดเลย
เลยตัวนู้นนะเลยตัวนู้นเล็กๆนู่นน่ะ โอเคครับยามเย็นนะครับนี่ว่าวอินทรี2 เมตรนะครับว่าวอินทรี2 เมตร100 กว่าบาทนะครับ100 กว่าบาท
ไปซื้อเล่นกันได้ไม่อันตราย
อันนู้นว่าวสามเหลี่ยม อันนู้น60 กว่าบาทซื้อเล่นกันได้นะครับ ไม่อันตรายครับเหมาะสำหรับเด็กๆสนุกสนานนะครับ
อะไร เนี่ย
<laughs>
มันมีเสี้ยน
โอเคนะครับสนุกสนุกครับกับเด็กๆครับ ฝากคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับขึ้นแล้ว